AcerXplova นะครับ เครื่องนี้ เปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็ตัดต่อวงจรใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ มีการกินกระแสไฟชาร์จ กดเปิดเครื่องด้วย พลังงานแบตเตอรี่นะครับ นี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติ ส่วนที่หน้าจอเป็น Dead Pixel ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถแสดงผลได้ เนื่องจากว่า เครื่องมีการตกกระแทกนะครับ นี่นะฮะ รอยแตกของลูกค้าเดิมนะครับ ติดกาวมาตอนที่เปิดก็เลยต้องมีการงัดนะครับ ก็ส่งผลให้หน้าจอนี้นะครับ เกิด Dead Pixel อันนี้ก็ชาร์จไฟนะครับเข้า แต่ว่า ตรงนี้ถ้าต่อสายชาร์จไว้นะครับ ก็จะขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ นี่นะฮะ การทัชสกรีนก็ทำงานได้ตามปกติถอด สายชาร์จนะครับทำงานด้วยพลังงานแบตเตอรี่ได้ แต่ว่าตรวจเช็คที่เจอนะครับ ปุ่ม Record ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่สามารถกดปุ่ม Start เริ่มกิจกรรมนะครับ Stop นะครับ ทัชสกรีนได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปุ่มเลื่อนลง นี่นะปุ่มเลื่อนลง เดี๋ยว ตรงนี้ Stop ออกไปก่อนนะครับ เข้าตั้งค่า ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้น นะครับ แล้วก็เข้าเมนูย้อนกลับ ก็ทำงานได้ตามปกติ มีเพียงปุ่ม Record นะครับ ที่ไม่สามารถ กดใช้งานได้ ก็ตรงนี้ เกิดจากสาเหตุน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าทางไหนนะครับ ทางซิมนะครับ ช่องใส่ซิม แล้วก็ ทาง ที่ปิด ตัวชาร์จด้านหลังนะครับ การต่อสายชาร์จนี้ก็ นี่นะฮะ ก็จะขึ้นสถานะการชาร์จอยู่นะครับ แต่ว่า จากที่ ได้ ตรวจเช็คนะครับ การประมวลผลแบตเตอรี่ในการชาร์จเนี่ย จะไม่เลื่อนขึ้นนะครับ ต้อง ปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ ถึงจะ ได้เปอร์เซ็นต์พลังงานที่จริงนะครับ ตรงนี้ เป็นปัญหาของเครื่องที่น้ำเข้านะครับ ของเครื่องเฉพาะเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีการ ตัดต่อ วงจรใหม่ ซึ่ง จะส่งผลให้ ไม่สามารถ เชื่อมต่อ ดึงข้อมูลผ่านสายชาร์จได้นะครับ ก็ตรงนี้คือข้อจำกัดนะครับของเครื่องนี้ เพราะว่ามีการ ตัดต่อวงจรใหม่ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับนี่ฮะการทัชสกรีนก็ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ